สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Kokobot นะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยผมก็แลกถอนไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ แต่ว่ามันก็เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ผมลืมไปเติมนะฮะขออนุญาตไปเติมนะครับ วันนี้เนี่ยก็วันที่ สิบ ตุลาละอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูเมลนิดนึงนะครับอ่าเมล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 อ่าเข้ามา เดี๋ยวนะอ่ะวันที่ห้านะครับ อันนี้เนี่ยผมก็อ่าดอกจันไว้อยู่ ก็ประมาณหกวันนะครับ แล้วก็ไปกดเติมนะครับอ่ะเดี๋ยวเติมให้ดูแล้วกัน อันนี้เนี่ยผมก็ลืมนะอ่ะขออนุญาตเติมนะครับ ก็กรอกเบอร์เราไป โอเค กรอกเรียบร้อยนะครับอ่ะก็รอเงินเข้านะครับอ่ะก็เข้ามาแล้วครับจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้เนี่ยก็สะสมเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ ก็ประมาณหนึ่งเดือนเราก็สามารถถอนได้นะครับอ่าปกติเนี่ยผมจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคะแนนนะครับ อันนี้เนี่ยวันนี้ก็ของเมื่อวานนะครับได้ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคะแนนนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเราจะรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของแต่ละวันก็คือรีเซ็ตเก้าโมงอ่า เก้าโมงเช้านะ แล้วก็กดไป ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเพิ่งได้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับอ่ะเราก็รีไปก่อนอ่ะเราค่อยมาทำนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีสามอันให้ทำนะครับ ตัวหนึ่งอัพอัพโหลด แล้วก็อ่าพิมพ์นะครับ อันนี้ก็อัพโหลดเราสามารถรีได้นะครับ ให้มันเปลี่ยนเป็นพวกอ่าพวกพิมพ์นะครับอ่ะอันนี้เนี่ยอ่าและคูณว่ะผมไม่แน่ใจผมก็พิมพ์เป็นสัตว์ละกันนะ <coughs> พิมพ์เป็นกลางๆไว้นะครับอ่าเลือกรูปนะครับนี่ผลไม้อ่ะเป็นผลไม้ทั้งสามไอ้สี่อัน เป็นผลไม้สามนะครับ เป็นสัตว์หนึ่งอัน แล้วก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะที่เป็นผลไม้นะอ่ะก็เรียบร้อยนะครับเนี่ยคะแนนมันก็จะได้เพิ่มขึ้นนะอ่าอันนี้อ่ะขอขอเป็นพิมพ์ผลไม้แล้วกันอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ได้คะแนนจากหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้เนี่ยก็สองร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็จะได้เรื่อยๆนะครับ รับสูงสุดต่อคนเนี่ยก็ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับอ่ะมันก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนนะครับ เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเพื่อนได้ ยี่สิบ คะแนนเนี่ยอ่าผมก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้อยู่ สอง คะแนนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเรทการถอนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีเรทลดลงนะครับ เหลืออยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ หกร้อยแปดสิบห้า นะครับอ่าผมแลกไปรอบก่อนเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน นะครับอ่าช่วงหนึ่งมีถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน นะ เนี่ยคือเคยรอบอ่าแรกรอบก่อนนะครับ เดือนกรกฎาคมเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้เนี่ยรอบนี้เนี่ยผมใช้เวลาก็คือ ยี่สิบ <coughs> ยี่สิบเอ็ด เอ้ย ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ในส่วน เอ้ย ยี่สิบสอง วันในการถอนนะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้หลักๆก็ได้จากที่เราหาเองนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ อ่ากดอ่าทำของเราเองเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับหนึ่งชั่วโมงเข้ามาสักหนึ่งครั้งนะครับหรือว่าสองชั่วโมงเข้ามาเช็คหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดรีนะครับมันก็จะมีขึ้นมานะครับส่วนใครถนัดทำแบบสำรวจก็ทำแบบสำรวจไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ใช้ระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็ประมาณนี้แต่ถ้าใครเชิญเพื่อนก็จะได้เร็วขึ้นมาประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับก็คือผมก็ถอนไป อ่าน่าจะเกินสิบครั้งแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่ะสิบครั้งนะครับ อ่าอันนี้เนี่ยเล่นตั้งแต่ อ่าปีที่แล้วนะครับ น่าจะตั้งแต่ หนึ่งปีนะตั้งแต่เดือนตุลานะครับที่ผมเล่นมานะครับก็จะประมาณนี้ อ่ะเปิดมาตัวนี้เนี่ยก็ปีกว่าแล้วนะก็ยังจ่ายปกติดีนะครับถอนก็เข้าค่อนข้างเร็วนะครับส่วนในระยะเวลาการถอนเนี่ยมันจะเข้ามาเมลนะครับมันจะแจ้งเข้ามาให้นะครับอ่ะเข้ามาตรงอ่าหน้าจอตรงนี้ว่าอ่าถอนสำเร็จนะครับแล้วก็ไปดูเช็คในเมลนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของเวลามันสำเร็จเนี่ยมันจะขึ้น อ่าประวัตินะครับมันจะขึ้นตรงนี้ อ่าสำเร็จนะอ่ะตรงนี้นะครับเนี่ยมาขึ้นบอกว่าสำเร็จนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ